สวัสดีค่ะมาพบกันกับช่องอีสาน channel ของอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวผัดกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดข้าวผัด ไข่ใส่หมูสับเนาะจ้ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวผัดไข่ใส่หมูสับ ก็สิมีหมูสับเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นหมูสับ สิเป็นผักเนาะค่ะเนาะสิมีคะน้าแครอทหอมแล้วก็มะเขือเทศเนาะ จะมีกระเทียมเจียวกระเทียมไว้ให้เจียวหอมๆเนาะค่ะ สิมีไข่ เฮ็ดบ่สิเฮ็ดบ่ สิเฮ็ดบ่ อาเซียนอยากเฮ็ด นี่ เดี๋ยวให้กระทะห่อนก่อน
กระทะหอนมันต้องใส่อันนี้มันยังหอน มันต้องใส่อันนี้มันหอน
เดี๋ยวให้กระทะห่อนจังน้อยก็ลูก
ยังไงสัก
น้ำมัน
น้ำมันมะกอก
เครื่องปรุงเขาก็สิมีธรรมดาเนาะค่ะเนาะซีอิ๊วขาว
มะกอก
รสดีนิดนึง แล้วก็น้ำตาล
เดี๋ยวฉันจะมา
อันตาลยัง
แล้วก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หอยนางรมเนาะ
ซอสหอยนางรม
หอย ได้ไปจกน้ำตาลมากินไหมล่ะ ห่อนไปห่อนไป
น่ากินครับผม
ฮะ กินไม่กินน้ำตาลหรือไหมลูก
มันหวานอีก หวานกว่าน้ำตาลทั่วไปอีก ขมนำ
อันนี้อันดับแรกเขาก็เจียวกระเทียมก่อนเนาะ
ขมเข้าไป
ได้อัดคลิปไข่เจียวเลยอะ
ฮะ
คลิปไข่เจียว
ยังเลย พี่เอิร์ธทำไหมล่ะวันหลัง
เออไม่หรอก
ทำกับน้องไหม ทำกับน้องอาเซียนไหม
ไม่รู้จะได้มาไหมแค่นั้นแหละ
ทำไมจะไม่มาก็เดินมาหาน้านี่ อ่ะ อันนี้เขาก็เจียวกระเทียมนะคะเนาะ
ต้องถามมันก่อนมันต้องทำได้ มันต้องมีคนมาถาม
อุ้ยไฟกำลังห่อนเลย นี่แม่ต่อไข่ให้ เขาจะใส่ไข่นะคะเนาะ
มันต้องใส่เขาก่อนนู่นสิ
บอกว่าเขาใส่ไข่ก่อนอยู่ละ อุ้ย เดี๋ยว ผิดสูตรผิดสูตร ผัดหมูก่อนผัดหมูก่อนนะคะผัดหมูก่อนลืม
ตัดออกก็ได้
เอาหมูสับผัดก่อน
เอาตัดออกก่อนก็ได้
เอาเสียนะ
พัด
ผัดหมูก่อนลูก
แห้งพัดแห้ง
มันคืออัน
โอ้ยจะพัดจะสั้นพัดเร็วๆแม่เดี๋ยวมันไหมอะไร
ผัดเร็วๆเห็นพี่เอิร์ธบอกว่าผัดเร็วๆยืนเลย
ไม่เห็น ว่าเห็น
จับกระทะพัดเร็วๆยังสั้น จะพัดแห้งหลายแล้วมันเสียออกกระทะ
อ้าว บีลงอย่างน้อยเดี๋ยว
มีคนอยากออกกล้องด้วย ใช่ไหม
วันนี้มาผัดข้าวผัดให้เด็กกินนะคะ
พอมาดู
เห็นกล้องแล้วมันดู อันนี้นิดหน่อย
นี่คือซุปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆลอง
รอกินข้าวผัดฝีมือน้องก่อนนะพี่พอด
ไม่ให้กล้องเห็นนะ
รอกินข้าวผัด ฝีมือน้องก่อน
โอเคไหมพอส
กินก่อนค่อยไปเล่นกัน
อยากมาแบบเนียนๆครับ
มาชวนน้องไปเล่นเหรอเนี่ยอะ เดี๋ยวแม่เอาไข่ลงก่อน
ใส่ไข่
ไข่4 ใบเลยนะคะ
แตกบ่
แตกเลยค่ะลูก
เจาะไข่แดง
เจาะให้มันแตกไปเลย
ต่อคนน้ำมันสิติดกระทะ เออนี่สัตว์ละ ตอนเมียว่าอยู่เกะ
เมนูง่ายๆนะคะเมนูง่ายๆ
ตอนนี้บอกตอนเมียไปอยู่กับเฮ็ดเองนะเซียน
แม่ว่าอยู่หูจักเฮ็ดกินเองไหมถ้าแม่ไปเฮ็ดงานทางอื่นเนาะ
เห็ดบ่เป็น
โอ้ให้ยายตั้งเตาให้
หาเฮ็ดนี่แหล้ว
บ่ฮู้ว่าใส่เมนูหยังแหน่สูตรแม่บ่งง
ก็จำได้ก็ไปหาเรียนเบิ่งใน YouTube ต่อตัว
โอ้แต่
ฉลาดนี่
อ่ะ ผัดไข่
คนเร็วๆเดี๋ยวมันเสียนี่เร็วๆ
โอ้ยไม่กระเด็น กระเด็นกระโดด
เป็นไข่ดาวแล้วแม่
เดี๋ยวทำไมไข่มันแข็งตัวยังไงก็
มันเป็นไข่ดาวแล้ว
แล้วค่อยเอาข้าวลง โอ้ทาน มันกำลังแตก ปื้มมาน้ำบอกมือนี่ปื้มไม่ใช่ลูก
ปื้มไปไหนไม่รู้ไปหา
เมื่อคืนได้ไปงานวันเกิดปื้มไหมนี่
ได้ไปอยู่ครับ วันที่10ก็วันเกิดอยู่แล้ว
10 เดือนไหน
10 เดือนนี่แหละ
ของเสียแล้วแม่
โอ้ยของอาเซียนอีกโดน
โอ้
เดือนกรกฎาคม
เซอร์ไพรส์อีกเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใส่กล้องอีก
มันเกิดลาเซียนเดือนกรกฎา
ห้องให้อีกแล้ว
เดี๋ยว
ห้องให้อีกกันวะ
มันเกิดลาเซียนเดือนกรกฎา
ห้องให้อีก เดือนยังมันเกิดเสียแล้วนะ
เดือนหยังก่อน
กรกฎา
นั่นแหละ
อันนี้เขาผัดไข่ก่อนนะคะผัดไข่ผัดหมู
เอาพอเดือน
ค่ะอันนี้เขากับ ไข่เขากับโอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวทีนี้แม่ก็สิเอาเข่าลงเนาะ เอาเข่าลงก่อน ว้าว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  ฮาดกินได้สิว่าจานไงผุนวะเนี่ย เราจะลงพร้อมผักไปเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมากินผัก
ห่วยเข้ามาที่ไหน
แล้วมันก็ต้องกิน จะอ่าน
ย้อนเบิ้งย้อนหลังอ่ะ
เอาไป
ย้อนหลังอ่ะ ปิดคลิปไว้เขา
อันนี้น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ
คนเลยดูคนเลย
อันนี้ก็ใส่น้ำตาล
คนแห้งๆคนแห้งๆคนแห้งๆ
ใส่น้ำตาลนิดนึง
แล้ว ไอ้เอิร์ธ
น้ำตาลทำไมมันเสียเนี่ย
มันไม่ได้หรอแม่
เขาลุกขึ้นไม่ได้เลยดู
มันเป็นน้ำตาลโตนดครับ
ดูใหม่ดูดูใหม่
เดี๋ยวจะใส่ ผงรสดีนิดนึงนะคะเนาะ พอดมันลบเห็นยังไงก่อน
ได้แล้ว
พอแล้วคือขั้นอ่อนโตอยู่ นั่งดีๆนั่งดีๆหันหน้ามาหันหน้ามาเร็ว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 โอ้
เขาลง
ย คนทำไม่ได้ ให้พี่ไว้กินก่อนนะกินแค่นั้นอ่ะ เดี๋ยวรอกินเลยพี่พอดรอกินฝีมือนะเลยนั่งรอเลย
หวานมากผม
ร้อนมีครบเป็นไงครับขาดอะไรครับบอกได้
รสชาติยังไงบ้างครับคุณ
วันนี้ขายข้าวผัดให้เด็กเด้อมันนี่
ได้แต่มันขาดอะไรไปขาดบางอันนี่นะ
เอาหวานนิดนึงใช่ไหม
เต็มได้แล้วใช่ไหม
หรือใส่มะนาว
กินมะนาวก็ต้องเอามะนาวตัดหน้าโรยหน้ามัน
เออมะนาวได้โคตรดี
ต้องไปเอามะนาวมาบีบแล้วก็ เอาอันพริกไทยห้อย
ไป มีอะไรมาขายบ้างนะเดี๋ยวไปดูก่อนดูไม่เห็นไม่มีเงิน ไปวะ
อาจารย์มาชิมอีกรอบนึงลูกแล้วพี่พอชิมก่อนพี่พอชิมก่อน พี่พอมันร้อนนะลูกเด้อ
จะบอก
มันร้อนนะมันร้อนมันร้อนพี่พอต้องจับก่อนลูกจับก่อนมันร้อน มันออกว่ายังไงบอกพี่ด้วย ฮะกินของพันไม่หน่อยวะ
อุ้ยมันออกรส
มันขาดอะไรอ่ะ ขวด20 บาท
มันขาดมะนาว
มันขวดใหญ่มันยังแพงขวดน้อยมัน10 บาทมันหมด
มันขาดมะนาวค่ะ
มาเลยมันน้ำยาล้างเลยมันยังแพงขวดนึงเร็ว ครับนิดหน่อย
มันขาดมะนาวเปรี้ยว
ขาดมะนาวต้องบีบอาจารย์เดี๋ยวบังกล้องเนี่ย เอาชิมมาชิมมาชิมมาชิม
ได้ตรงไหน
ขวดอะไรนี่วะ ข้าวผัดเท่ากันแล้วเนาะค่ะ
เพราะว่า
อันนี้ข้าวผัดเด็กหน่อยข้าวผัดหมูสับใส่ไข่เนาะ
เอาบ่
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
สภาพแล้วน่าจะล้นจานก่อน
น่าจะล้นจานเลยใช่ไหมอุ้ยกินกันหมดไหมเนี่ย
บอมมือเท่าไหร่
ถ้าเกิดพี่เอิร์ธไม่มากับพี่คอสไม่มานี่เหลือเลยนะเนี่ย
เราเอาไว้
อุ้ย
ขึ้น
เดี๋ยวนะ
ไอ้
กระทะนี้ละลายละลายข้าไปดีมาก
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ เกิดมากับกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อค่ะ
เราต้องใช้สูตรธรรมดาเอานะ
สวัสดีค่ะ
ไปต้องใช้